สวัสดีครับ มาพบกับ น้านาย ชาแนล อีกเช่นเคยนะครับผม สำหรับเช้าวันนี้ก็ภรรยาก็ได้ มอบหมายหน้าที่ให้กับน้านาย ชาแนล ได้มาพ่นยาฆ่าหญ้า ที่ป่าข้าวโพดนะครับ ที่ผ่านมาก็ปีที่ผ่านมาก็จ้างเขา นะครับ เนื่องจากว่า ผมยังค้าขายอยู่ที่เชียงใหม่อยู่นะครับ แต่มาปีนี้นะครับ ผมก็ได้ลงมาทำเกษตรเนาะ มาทำเกษตรช่วยภรรยานะครับ เพราะว่า ภรรยาอยู่คนเดียวทำไม่ไหวนะครับ ไหนจะงานบ้าน ไหนจะดูแลพ่อแม่ ไหนจะทำเกษตร ไหนจะทำข้าวโพดนะครับ ไหนจะปลูกหลายอย่าง ก็คนเดียวก็เหนื่อยหน่อย ผมก็เลยลงมาช่วยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มาพ่นยาฆ่าหญ้า พ่นได้แล้วประมาณสักไร่กว่าๆ นี้ละมั้ง ทำคนเดียวครับ ทำไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก วันนี้อากาศดีครับ ไม่มีแดด นะครับ เช้านี้ก็ เตรียมน้ำมา 600 ลิตรนะครับ สามถัง อันนี้ก็เพิ่งจะหมดไปได้ครึ่งถังนะครับ ครึ่งถังนะครับ วันนี้ เล่นชุดใหญ่ วันนี้เล่นชุดใหญ่เลยนะครับ โมโด 25 ลิตรนะครับ โมโดพ่นยา 25 ลิตร ใช้เครื่องเบนซินนะครับ ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่นะครับ เนื่องจากว่า ถ้าเราใช้โมโดแบตเตอรี่ ซึ่งก็ 18 ลิตรนะครับ ถ้า 18 ลิตรนี่ก็คงจะได้ประมาณ สามแถวนะครับ มันก็ล่าช้าไปนิดนึง ผมก็เลยต้องใช้โมโด 25 ลิตรนะครับ ก็พ่นได้ทีละ สำหรับผมนะ สำหรับผมนี่ก็พ่นแค่ห้าแถว ไปห้าแถวกลับสี่แถวก็เป็นเก้าแถวนะครับ แต่สำหรับท่านอื่น ซึ่งเขาก็แข็งแรงกว่าผมเยอะ ยัง อายุยังน้อยครับ เขาก็จะพ่นประมาณ ไปหกแถวกลับหกแถว อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ นะครับผม เหนื่อยเหมือนกัน แต่ก็มีความสุขดีนะครับ วันนี้แดด ไม่ร้อนนะครับ ครึ้มแต่เช้าเลย เหมือนเทวดาท่านจะใจดีนะครับ ท่านจะให้เราพ่นยาเสร็จก่อนแล้วค่อย แดดออกก็ว่ากันไปเนาะ เมื่อกี้ก็พ่นไปได้ประมาณสัก 4 5 6 โมดูลนี่แหละนะครับข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินเลย เดี๋ยวก็ว่าจะพ่นให้เสร็จทีเดียวแล้วก็ไปกินข้าวเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายนี่ก็จะเป็น ช่วงเที่ยงนะ ไม่ถึงเที่ยงหรอกมาประมาณกินข้าวเช้าเสร็จก็ประมาณสัก10 โมง 11 โมง น่าจะลงมือ ตัดหญ้าต่อนะครับตัดหญ้าที่ป่ามะเขือ นะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่รับชม อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อครับ มีแต่เกษตรพอเพียงลงอย่างเดียวเลยน้านาย ชาแนลนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดติดตามนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ